เครียดเลยเถอะ
แค้นเนาะ
อืม
โดยบ่เป็นหยังไงเนาะ
มันก็ตื้นตันเนาะ
โดยเพิ่นพอเว้าขึ้นมาแล้วก็ตื้นตันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม ผ้า
โดย
ก็ผ้าพ่อแม่แล้วมันมาก็ผ้าผัวอีก
โอ้ โอ
โดย
โดย้โดย
ยโดยโดยโดยพ่อแม่ก็จากไปตั้งแต่เจ้ายังน้อยเพิ่นบ่
อืมแต่น้อย
อืมโดยโดยโดย
แต่น้อย
กะปัด
สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนหรือว่าสิเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศ เกียรติยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้สาวาสนาก็ได้มา จะมาบ้านโคกใหญ่เนาะสิมาไทยทำสาวแม่ฮ้างใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ่ยก็ยังบ่มีไขไผมากล้าเปิดใจขึ้นเนาะทีมงานสาววาสนา Channel ก็สิมาเปิดใจก่อนหมู่เลยก็มีเป็นคนแรกเลยแหละสิมาเปิดใจให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเปิดใจหาหมู่คุยหรือสิเปิดใจแบบใดเนาะเฮาก็จะมาถามเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ่ยว่าเพิ่นเปิดใจหาคนคุยหรือคนฮักก็ยังบ่ฮู้ก็ ไปดุนไปติดตามรับชมนำกันพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องว่าซื้อเพิ่นเป็นแนวใดเนาะซื้อแนวใด เพิ่นอายุเท่าไรก็ไปถามน้ำกันพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาฮอดอันเฮือนขึ้นไปที่เรียบร้อยเนาะ
ได้แล้วว่า อ้าว สบายดีบ่เออสบาย
โดย
สบายด
โดยสบายีดี
ดี
สบายดีเนาะเพิ่นก็
สบายดี
อื
นั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องอ้าว
มพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
นั่นแหละ สบายดี
<laughs>
สบายดี
เป็นได้อยู่กับไผอันเดียวนี้นะ
อยู่กับพาอยู่ผู้เดียวนี่แล้ว
โอ
อยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว
เออ อ้ยู่คนเดียว
อยู่คน
ยังบ่ฮู้
เงา
เดียวเพิ่น
ชื่อเสียงเพิ่นเนาะถามเพิ่น
อืม
โดยสิถามชื่อเลยเนาะ
ก่อนก็ได้ โดย
ชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อเมสี
โอ
ซื้อเม้สีเนาะ
แม่สี
อืมเมสี
อายุเท่าไรแล้ว
อายุจักปีแล้ว
อายุน่ะหกสิบ
อยู่ขึ้นหกสิบเดี๋ยวเนาะ
โอ้อายุหกสิบเนาะ
บ่ฮอดดอกเนาะ
เออบ่ฮอดบ่
<laughs>
หกสิบเพิ่นก็ยัง
โอ้
หน้าหนุ่ม
ดูดีเนาะเพิ่นก็
เออ
เนาะ
โดยโดยโดย
ยังหุ่น หุ่นห้อยก็ยังโอเค
หนุ่มเกินอายุ
เออ
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
โดยหกสิบก็คือว่าดูดีแท้เนาะหรือว่า
เอ
เลย
ตวงไปซื่อๆบ่หรือว่า
อตวงไป
โอ้ตวงซื่อๆเนาะ
ตวงเอาเออพ่อแม่
<laughs> คนรุ่นตะกี้บ่ค่อย
โดยโดย
บ่จักคณะเออ
ฮู้อายุปานใดเนาะ
บ่ฮอดบ่แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อแม่น่ะบ่จักอายุพ่อแม่ละตายป้าแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
โอ้ โอ้โดย
โดย
โอ้ยคำผ้าแม่ก็พอแห้ง
โดยโดยโดย
แต่รุ่นตะกี้เนาะแบบคนบ่ค่อยจำอายุลูกได้เนาะ
อืม โดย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  แม่น
ก็ขึ้นก็
โดย
นั่นเนาะ
เป็นจังไดเว้าบ่ได้เลย
มันก็ตื้นตันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นตื้นตันเนาะ
โดยเฮาก็สิบ่เว้าเรื่องนี้กันเนาะ
โดยก็ก็อ่าผ่านๆไปเนาะน้องพลอยเนาะ
โดยมันเป็นอดีตไปแล้วเนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็เรื่องถามเรื่องนี้ซื่อๆเนาะเฮาก็บ่ได้ว่ามีความผิดพลาดหยังไปเนาะ
โดย โดยโดยโดย
โดย
โอ้ทาง อ่าขออนุญาตเรียกจังใดเรียกป้าก็ได้เนาะหรือว่า
โดย
เอื้อยเพิ่นบ่
เครียดเลยเจ้ะ
แค่นเนาะ
อืม
โดยบ่เป็นหยังไงเนาะ
มันก็ตื้นตันเนาะ
โดยเพิ่นพอเว้าขึ้นมาแล้วก็ตื้นตันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม ผ้า
โดย
ผ้าพ่อแม่แล้วมันมาก็ผ้าผัวอีก
โอ้ โอ
โดย
โอ้โดย้โดย
ยโดยโดยโดยพ่อแม่ก็จากไปตั้งแต่เจ้ายังน้อยเพิ่นบ่
อืมแต่น้อย
อืมโดยโดยโดย
แต่น้อย
ก็ปัจจุบันนี้อยู่กับไผเนาะปัจจุบัน
อยู่กับลูกกับหลาน
โอ้อยู่กับลูกกับหลานซื่อๆ
หลานก็เลี้ยงหลานคำผ้า
อื
คำผ้าก็ว่า
ม
ว่าคำผ้าตายกับโบ
โอ
คำผ้าพ่อแม่หนีจากกัน
้
โอ้
โอ้บ่ได้
แต่
พ่อแม่
อยู่
น้อยๆพุ่น
พ่อแม่ก็แยกทางกันเนาะ
เออแยก
โอ
โดย
ทางกันไป
้โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้อาศัยอยู่กันทั้งหมดจักคน
มีสี่คน
อื
โอ้สี่คน
มโดยโดยโดย
สี่
มีแต่ลูกหลานน้อยๆเนี่ย
มีแต่ลูกหลาน้เนาะ
โอ
อืมผู้หนึ่งก็คือนั่งผลเพิ่งก็อายุสิบสามปี
โดยโดย
โอ้สิบสามปีเนาะ
โอ้สิบสามปีเนาะ
อืม พ่อแม่แยกทางกันก็แต่ อายุชงสามขวบนะ
โอ
ป้า
โดย
อืม
้โดยโดยโดย
แต่น้อยๆเลยเนาะ
อืมน้อย
แต่น้อยๆพี่น้องเอ้ยก็มีแต่กำพร้าเนาะ
อืมแต่น้อย อืมมีแต่คำผ้าโอมคำผ้านะ
ตอนนี้ทั้งเอ่อ ป้าเพิ่นกับกำพร้าผัวตอนนี้เนาะ
อืมคำผ้าผัว้
โอ ผัวเพิ่นไปเสียหรือว่าจังใดปะ
เพิ่น ปะกันนี่แล้วเพิ่
โอ
โอ้แยกทางกันเนาะ
น้บ่เข้าใจกันนะ
โดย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 
โดย
เออมันแบบ
มันบ่เข้าใจ
ทาง
แยกเพิ่น
กัน
กัน
เลยแยกเพิ่นเมื่อ
โดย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 
อืมโดยโดย
มันจังว่า เค้นน้ำใจ
เจ้าเสียใจว่าเพิ่นแยกทางเพิ่นไปปะเจ้าเสียใจอยู่บ่
อืม เสีย
โอ้เสียใจเนาะ
โอ้ โดยโดย
โดย
โอ้โอ้แสดงว่าเพิ่นเพิ่นปะเจ้าเมื่อ
อืมป้ามึง
โอ
เพิ่นกัน้เป็นคนพายไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่เข้าใจ
เพิ่นไปก่อน
ก็ปัจจุบัน
เพิ่นบ่เข้าใจกับลูกกับหลาน
โอ
ก็เฮาก็มีลูกมีหลาน
้
เออเพิ่นก็
เนาะ
แม่นแม่น
มีลูกมีหลานตูก็มีลูกมีหลาน
อืมโดยโดยโดย ก็เว้ามาเล่ามากับทั้งมีน้ำตานำเนาะ
ได้อยู่คนเดียว
โดย
โดยมันก็ตื้นตันเนาะสิเว้ากะ
โดย แม่นตอนนี้ก็
เพิ่นน่าก็จากไปได้สองสามเดือนนี้
โอ้
โดย
โดยโดยโดย
แบบขึ้นกะแบบอยู่ผู้เดียวกะ
แต่ก็ทำใจได้แน่ละบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่อันนั้นนี่
ก็บ่ปานใดเด้เนาะ
ก็บ่หลายปานใดเออก็บ่ปานใด
ก็ยังคิดแหน่เนาะ
แม่นอยู่ก็
ก็ยังคิด
ก็ยังยัง
ต้องใช้
คิดอยู่
อยู่
เวลาก่อนเนาะ
เงาเงายังอยู่แน่เนาะ
แม่นอยู่
อืม เอากลับมากับเพิ่นนี่ก็ได้เจ็ดแปดปี
โดยโดย
โอ
แล้ว
โดย้
โอ้โดยโดยโดย
โดยโดยได้เจ็ดแปดปีเนาะ
ก็โดนนานแหล้วเนาะ
โอ้ย
แม่นแต่ความห่วงใยความเป็นอันนั้นก็คิดฮอดเนาะเพราะว่ามัน
โดยก็มีคิดฮอดแน่แหล้วเนาะ
ก็อยู่กันก็เฮิงเติบเลยเนาะ
แม่นอยู่แม่นแม่น
อยู่กันว่าสิได้อยู่ดนอยู่อันนั่นเนาะ
แม่น
โดย
บัดเพิ่นบ่ไปอยู่ดนจ้าสิแล้ว
โอ
ที่ว่าสิเอา
้
กันไปแล้วว่าสิเบิ่งเท่าเท่าเท่า
อื
โอ้โดยโดยโดย
มโดยโดยโดย
นี่ก็ไปกันบ่ได้เนาะก็
ไปกันบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เลี้ยงด่านกำพร้า
โดย
เพิ่นบ่มัก
อื
เบ้าชันจ๋าเพิ่นก็มัก
มโดยโดยโดย
โดย
ลูกมักหลาน
อ๋อโดยโดย
โอ้
เลี้ยงหลานมาเลี้ยงหลานคำพระ
อืม
พ่อแม่ก็ ยังเบิดหักแต่ว่าแยกทางกัน
โดยโดย
โดย
อ๋อโดยโดย
โอ้คนคนที่เลิกไปนี่ก็คืออ่าเป็นผัวที่สองบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ผัวที่หนึ่ง
โอ
โดย
้เลิกกันไปโดยโดยผู้หนึ่งเลยเนาะ
ผัวหนึ่งรถ พ่อนางน้ำพุนปนนี้ก็
โดย ก็คือเลิกลากันไปเนาะ
ผัวที่หนึ่ง
พ่อน้อง
โดย
แม่น
พลเนาะ อันนี้น้องเมียน้องพลน่ะไปเฮ็ดงานบัดนี้
แม่น เออไปเฮ็ดงานแต่บัด ไปเอาลูกเอาผัวแล้วบัดมีลูกมีเต้าแล้วบัดบ่ได้หาเงินบ่ได้ทำงาน อยู่ละละ
โอ
อ๋อ้โดยโดย
อยู่ดาราเนาะ
อยู่ละละเพิ่นก็บ่ได้จู่ส่งเงินส่งหยังมาให้ปานใดดอก
โดยเพราะว่า
โดย
เฮิงเฮิงช่องสามเดือนจังทันนะ
เพิ่นก็มีภา
โอ
มีภาระทั้งลูกทั้
เออ
้
งพุ่นเนาะ
เออ
โดยโดย
ว่าง่ายก็มีภาระภาระทั้งพุ่นแต่ตอนไปใหม่ๆก็คือได้ผู้เดือนเนาะ
เออมีภาระ อืม เออแมน
เพราะว่าเพิ่นมีครอบครัวน้อย
โอ้เพิ่นก็แบบ มี
อืม
แล้วลูกน้อยทั้งพุ่
ครอบครัวอยู่ทางฝั่ง
เออ
นกันเนาะ
ไทยเนาะ
มีลูกน้อยได้หาเงินก็บ่ได้
โอ้
ไปก็นั่นได้มันยากลูกเนาะ
มีแต่ แม่นมีแต่ผัวหาผู้เดียววัน
โดยก็แม่น
เออมีแต่ผัวหาคนเดียวแต่เพิ่นก็บ่ชูได้เงินได้คำ
นี้เนาะ ก็บ่ได้ส่ง
บุญว่าไปบุญไปท่านก็จะสิเอาน้ำไผ่นะ
อืม
โดย
ลูกหลานไปก็
โดย
อาศัยน้ำแม่
ให้แล้ว
แม่นอยู่
อาศัยน้ำแม่ตู้เนาะอาศัยน้ำแม่เฒ่าก็จักแม่เฒ่าสิเอาใส่เนาะ
อืม อืมอาศัยน้ำไม่ตู้ จะสิเอาใส่
โดย
เบิดความคิดความเครื่องเถ่าเลย
ตอนนี้แม่ตู้ก็บ่มีคู่ชีวิตแล้วบ่มีแล้วเนาะ
หาเงินก็บ่ได้ บ่ม
ก็คิดอยาก
ี
อืมก็
มีอยู่บ่
อยากมีก็บ่อันนั้นแหละบ่คิดแล้วคันว่านั่นก็อยากได้หมู่ได้เพื่อนได้พักได้เพื่อนไป
โอ
โอ
แห้น่
อ้ยากมีหมู่เนาะ
แต่
เอออยากมีหมู่
ว่าซั่นซะ โดยโอ้
แบบพอได้โอ้ได้ลมเนาะ
อยากมีเพื่อนคุยเพื่อนอย่างนี้แหละอยู่ผู้
ก็เปิด
อืม
เดียวเหงา
ใจก็ ก็เปิดใจหาเพื่อนฝูงเนาะเปิดใจ
เออเปิด
โดยโอ
หาหมู่
ใจหา
้
คู่
เพื่อน
โดย
บ่แม่น
บ่ได้เปิด
โดยโดย
เปิดใจเรื่องความรักเนาะ
ใจหาบ่ความหักบ่
โอ
บ่บ่ได้เปิดใจ
้
เออ
หาเรื่องคู่ชีวิตใหม่
ก็
บ
เนาะ
ก็ห่มายถึงว่าฮักก็ฮักคนละอย่างเนาะ
เออ
แบบ
หักคนละแบบหัก
ฮักกับคนละ
โดย
เป็นหมู่เป็นคู่เนาะ
อย่างฮักแพงกันนะนะ
แม่ ฮักแบบหมู่แบบคู่แบบลูก
โดย
เออฮัก
แบบหลาน
โดย
แพงกันซะเออ
ก็ได้เนาะ โดยแต่บ่ได้ฮักว่าแบบเป็นแฟนกันเนาะ
นับถือเป็นป้าเป็นลุงเป็นอันนั้นน่ะแน่เนาะ
โดยโดย
ปรึกษากันได้เข้าใจกันนะเนาะ
เออพอได้ปรึกษากัน
ปรึกษากันเวลาเวลาทุกข์ยากเนาะ
อยู่ผู้เดียวนั่งที่ได้น่ะอยู่ผู้เดียวเออ
ก็เหงาเนาะเวลาอยู่
อ่า
เหงา
ผู้เดียวกันเนาะ
แม่น
ที่แล้วบัด
ก็แล้วพอได้
คือเดี๋ยวนี้
ขึ้นไปอืม
ร่มกับหมู่เนาะ
ลูกหลานเพิ่นไปไสซะเด่น
ปุ่นลุงอัน้เจเข่า
โอ
โอ้
โดย
ลุกคนเขา
ลงเกี่ยวข้าว
ตอนนี้ก็เพิ่นก็
ลงมาสามเลยบ่
เออ
เปิดใจหาคน
ฮะ
ลงขนข้าวมาสามบ่
ที่ อ่าแบบ
ลงเบอร์สาม
หาคนคุยเนาะหาคนคุยหาคนแบบว่า
เข้าใจอะเนาะ หาคนคุย
เออหาเพื่อน
ให้เข้าใจพ่อ
อื
คุยพอได้
เพื่อนพ่อ
มโดยโดยโดย
มีผักมีพวกอยู่ผู้เดียวใช่แล้ว
โดย
แม่น
เงินงอกในเงียดไปเนาะอยู่ผู้เดียวก็
เอองอในเงียบ
คุยเวลา
เหงา
อยู่ดังเยอะ
เหงาเนาะเวลาเครียดก็เออโทรคุยกับคนนั้นคนนี้ก็ก็สิหายเครียดเนาะป้าเนาะ
อืม อืม แมน
แม่น
เออ
โดย
หายเครียดหายเหงา
อืมโดยทางป้าเพิ่น
นะ
โดย
เว้าก็มีเหตุผลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
โดย
เพิ่นแล้ว
แม่นๆ
เพราะว่า
บ่แม่นเปิดใจ
มีเหตุผลเนาะ
เออบ่แม่นเปิด
เรื่องความรัก
โดย
ใจว่าหาคู่ฮักคู่แพงบอก
เนาะ
โดย
บ่หาผู้หาเพื่อน
หาเพื่อนเนาะ
โดย
เพื่อจะหาเพื่อนคุย
เออหาเพื่อน
โดย
เนาะ
เออหาเพื่อนคุย
แต่ก็อนาคตก็เราก็ยังบ่รู้เนาะ
เออ
ปะ
แม่นอยู่
แมน
ไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
<laughs>
เรื่องของอนาคตต้องเข้า
โดยนั่นแหละ
<laughs> เออ
ตอนนี้เขาก็หาเพื่อนคุยกันกันเนาะเพราะว่า
แม่น แม่น
โดย
เพื่อนก็เหงาได้อยู่กับหลานกับหลานกำพร้า
มันก็เหงาได้เนาะ
โดย
เนาะ
คิดไปโดนเนาะ
โดย
คือว่าอันนั้นดีโลได้ก็คือเครียดน้ำใจได้ก็จังไห้
โอ
นะ
โด้ย
โดยโดย
อยากให้ ถ้าว่ามีพวกพรรคพวกหลายเนาะก็
เฮาก็เศร้าเหงาเฮาก็แบบมีคนคุยผู้นั้น
แม่นก็เซาเหงา
แม่น
คุยแบบนั้นแบบนี้เฮาก็
แม่น
สามารถโอ้
มีแบบ
โดย
ลมกันได้เนาะ
จิตใจเฮาก็จะได้ดีขึ้นเนาะเฮา
แม่น
อื
ก็สิบ่ได้เหงา
มโดยโดยโดย
แม่น
โดย
เพราะว่าสมัยนี้แบบ ก็ต้องมีเพื่อนฝูงเนาะคนเฮามันจึงอยู่ได้ในสังคม
แม่น
อืมแม่นอยู่
เนาะ
ต้องมีหมู่คือว่าแหละเนาะ
โดย
มีเพื่อนคุยเพิ่นโทรมาเออยังว่าคุยในนั่นในนี่เนาะ
ปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
มันพอได้ปรึกษา
โดย
เจ้า
แน่นั่นแน่นี่ก็ยังใครแน่บุนี่บ่มีเพื่อนนั่งเงาอยู่
นั่งเหงา
เออก็นอนนั่งนอนอยู่นี่แหละเนาะ
เออนอนอยู่เออมันหลดโชคเช้าหลด
<laughs>
ที่แล้วเนาะ
โดย
มันก็ขึ้นไปแล้วก็ มันท้อนะ
โอ
โดย้
โอ้โดย
ท่อ
ท้อ
มันก็เหงาเงียบเหงาเนาะ
ท่อเนาะบางครั้งบางคราวกันเนาะ
ท้อ
โดย
เธอก็อยู่ผู้เดียวก็เหงาเธอลูกหลานเขาก็ไปของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว
แม่น
เออเขาก็ไปแต่เขา
เกี่ยวน้ำไป
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ไปแต่เขาเขาเอื้นก็
อืม
มากินเขาก็
โอ้โดยโดยโดย
กินน้ำเขา
โอ้โดย
เขาก็หนึ่งเรือนเขา
แต่ก็เขาก็ขึ้นเขาไปให้เนาะอยู่ในเฮือน
อืม
แมน
เพิ่นก็มาให้ในเรือน
เวลานอนก็นอนเฮือนไปเฮือนมันบ่กับหลานนะ
เอามาให้ นอนเฮือนไผ่เฮือนมันแต่ว่าหลานผู้
โอ้
คำผ้าน่ะ
อันว่าคำผ้าพ่อแม่ยังมืดนะก็หักหนีจากกันนะนะแล้วก็ไปนอนน้ำ
โดย
โอ้
นอนในตู้เนาะ
พอได้บ่เงียบบ่เหงานำคนนั้นเนาะ
นอนน้ำไม่ตู้
เอ่อทางน้องเพิ่นก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ปะ
เออ บอเข่าเลยก็ออกแล้ว
อ่า โอ้ออกแล้ว
อ๋อเพิ่นบ่อยากเรียนหรือว่าจั่งใด
ออกเลย มันบ่อยากเฮียนบ่คือที่ใดแหละมันบ่มีเงินมีทองชงเชิมนี่แหละ
อื ม
จักไผ
กับ
เนาะ
ชีแบบนั่นเนาะ
กำพร้าเนาะคือว่าแหละเนาะ
เออคำผ้าจักไปที่ชงเชิม
อืม
อีกอย่างแบบ
เลย
บ่มี
เฮา
ยาเนาะ
เงินบ่มีอันนั้นนั่นเถอะ
ก็แบบ อายุหลายแล้วแล้วก็จักสิหาเงินส่งเพิ่นแนวใดเนาะ
เออ
แม่น
แม่น บ่จักสิไปหาที่ใดจังวะ
โอ้
บ่จักความหาแล้วพื้นว่าแม่ ตู้นี่ก็บ่จักความคิดความเครื่องบ่จักหยัง
โอ
อยู่ไปแบบนี้ได้
บ่จัก
้
เนาะอยู่
เออ
แม่น
แบบ
อยู่ไปนี่แหละ
อยู่ไปธรรมชาติเนาะ
จักสิหาใส่
เอออยู่ไป
ถ้าลูกให้กินก็ได้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
กินเนาะ
โดย
เออลุงให้กินก็ได้กินหลานให้กินก็ได้กินหลานบ่ให้กินแล้วก็แล้ว
โดย
แม่น
เออโทรกินน้ำลูกน้ำหลานแล้วกัน ไปนั่นก็มาให้กิน
โดย
โดย
เออฉันแล้ว
อืม
จังว่าโอ้ยบ้าคือตัวมันท้อเออ
เป็น ส่ำนี้เนาะ โดยคิดแต่ท้อเนาะ
ท้อหัวใจเออท้อ
ท้อ ท้อบางมื้อก็ อาจสิแอบ ร้องไห้อยู่ในห้องผู้เดียว
บางทีก็เหงาแห้
แม่
<laughs> เนาะ
งเขาก็แบบคิด
เออ
ท้อนี่มีมี
เนาะคิดไปหลายอย่าง
แม่น
บ่แบบนั้น
เนาะบ่มีเพื่อนฝูง
แม่นเลย
โอ้แบบนั้นมีบ่
คุยเนาะ
เออ
แบบนั้นกะ
มี
โอ้
แบบนั้น
บางครั้งบางคราวก็มี
มี
โทร
เนาะ
บางครั้งบางคราวเนาะแอบท้อ
ลังเทือนนึกถึงคืนก็ เบิ่งโทรศัพท์ผู้เดียวได้
โอ้ส่วนส่วนใหญ่อันสิคิดเรื่องหยังอันที่ว่าท้อ
นั่นคือ คิดนะ
โดยที่ที่เจ้าท้อ
มันคิดใจ ลูกผัวนี่คือว่าบ่ฮักบ่แพงได้เอากันไปว่าที่
โอ้
อยู่นำกันเนี่ยว่าบ่ได้อยู่นะ
โอ
โดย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 ้เจ้า
ก็ไปแบบ
โดยโดย
ก็เลยท้อแบบนี้เนาะ
ก็ไปก็อยู่ร่วมกันตั้งหลายปีก็คือแบบไปบ่มีเยื่อใยแบบนี้เนาะ
โดย โดยโดย อื
คือบ่คิด
ม
อืม
สงสารกันเนาะ
โดยโดยโดย
ก็เฒ่าแก่
มันคิด
แม่น
แล้วเนาะ
มาแล้วก็ตื้นตันเนาะ
อืมแม่นตื้น
โดย
มันบ่ถือกันกับลูกกับหลานกับลูกกับ้
ตัน โอ
นี่แหละเนาะคนจะสู้ได้มีลูก
โอ้โดยโดย
เพิ่นก็มีลูกโตก็มีลูกแล้วเพิ่นบ่เข้าใจกันแล้ว
โดย
ก็ต้อง
โดย
เพิ่น
มีลูกมี
โดยโดย
ปะ
หลานเนาะคนเฮาเนาะ
แม่น
อืม ก็เลยเข้าใจมานี่เนาะ
โดยโดยโดย
แม่น สิให้ตัดลูกตัดหลานก็เฮาก็ตัดบ่ได้เนาะ
เออตัดบ่ได้แล้วลูกเฮาหลานเฮาได้เฮาตัดบ่ได้
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอยากให้ไปน้ำอยู่บ่ไป
เออบ่ไปเนาะ
โอ
ไป้เพราะว่าเฮาก็ตัดลูกตัดหลานเฮาบ่ได้เนาะ
โดยโดย
อืม
ตัดลูกตัดหลานบ่ได้
โดย
โดย
เฮาก็เป็นห่วง
ก็เป็นเสาหลักของลูกเป็นหลานเนาะ
โดย
โดย
เสาลูกของ
เป็นห่วงลูกห่วงหลาน
แม่น
ถ้ามีคนมาฮักมามักไปหยังก็คือสิได้มาอยู่พี่เนาะเบิ่งเนาะ
ก็สิไปบ่ได้เนาะคันมีคันคือมีกันเนาะ
<laughs> โดย
เอ
สมมุติมีซื่อๆเนาะ
อ
ก็ไปเที่ยวหาไปเด่นไปหยัง
คันสมมุติ
แม่น
นั้นเราก็ไปไล่อยู่เนาะ
โดย
ไปได้ไป
สมมติว่านั่นสมมติว่า
แม่น
นั่นก็เราก็ได้เคยไปไทยไปหาลูก
โอ
ไป
อย่างเราเราก็ไป้เนาะ
ไปได้
โดย
ขึ้นก็ไปได้ขึ้นก็มีวัดสปงสปอร์ตไปได้พ่อแม่พี่น้องเลย
ไปไทย มีมีบัตรประจำ
แม่น
โดย
ตกจำตัวมีบัตร
อืม
มี
สม
แต่
ครบเนาะ
ได้เฮาสิถามขึ้นเนาะว่าสมมติว่า
มี
ผู้ว่าพังไทยหรือว่าอันแบบคนฮู้จักกันจากพังไทยมาเด่นมาอย่างน้ำเจ้าก็สิเปิดใจแบบสิแบบยอมรับเพิ่นอยู่บ่
เออเปิด
ยินดีต้อนรับ
บ
ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นบ่
กับ
แบบเพิ่นอยากมาลิ้นมาหยังนำอะนะ
ยินดีอยู่แต่ว่าหากว่าโบเผาได้ว่าสิว่าลงปงมุกปงใจว่า
โอ
โอ้้แ
สิเอา
โดยโดย
ต่คันเพื่อแบบ
ที่ยังกับโบเผาเว้า
ก็
แบบหมู่
โดย
ต้องร่มไปก่อนร่มเป็น
เพื่อนเพิ่นอยากมา
เออล้มไป
เพื่อนเป็นฝูงเนาะ
ลิ้นนำ
ก่อนล้มเป็นหมู่เป็นพักเป็นเพื่อน
โอ้โดยโดย
โดยโดยโดย
มาเด่นก็เป็นหมู่เป็นคู่แน่เนาะ
เป็นหมู่ เออเป็นหมู่เป็นคู่
โดย โดย
กัน
เออเราเป็นหมู่เป็นคู่กันแล้วเพิ่นอยากมาลิ้นนำก็ยินดีต้อนรับ
เออ เออ ยินดีต้อนรับยันภาพกันว่านั่นก็ยันว่าเพิ่นโบเพลงลูกเพลง
โดย
<laughs>
ดังไปชาเนาะคือเอา
โดย
แม่น
ผ่านมานี่นะ
โดยโดยโดย
แม่นอยู่
โดยแม่นเนาะ
โดย
แมน
ก็เลย
อันนี้โตป้าเนี่ยนั่นผัวที่สองอันนี้โต
โอ
แม่น
อันผัวที่หนึ่งนั่น
้
โดย
ตาย
โอ้เสียชีวิตเนาะ
เพิ่นเป็นเป็นตับ
โอ้โดย
ไปเนาะ
โดย
โดยโดย
เป็นตับตาย
โดยโดย
แต่คนที่เลิกกันไปนี่ผู้ที่สองเนาะ
เออผู้ที่สองอันนี้
แม่น
โอ้อันนั้นแหละที่บ่ถือกับลูกกับหลานที่ว่า
เออเพิ่
ว่าเพิ่น
กันนี่เนาะ
นบ่ถือกับลูกกับหลาน
มีลูกเนาะเพิ่นมีลูกมีหลานเนี่ยเนาะ
แม่น ก็เป็นเรื่องปกติอันนี้เนาะไผก็คือกัน
โดย
ไปก็เจอมาหลายคนเนาะ
ไผก็คือกันคือว่าแหละ
โดยไผก็คือกัน
โดย
หลายคนก็เห็นสิเคย
มันบ่
เป็นเรื่อง
เจอเนาะ
อันนั้นดอกเนาะคนนี่
แม่น
โดย
มันบ่แน่นอน
โดยบ่แน่นอน
โดยแม่นเนาะอยู่นำกันโดนมาส่ำใดก็บ่แน่นอนเนาะ
เอาไปก็ เอาไปก็ที่แหละมันบ่ถือกับลูกกับหลานแต่มันหลดเป็นไป
โดย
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 อืมโดยโดยโดย
แม่น
แม่น
นอกจากที่เขาก็บ่มีลูกมีหลานเขาก็บ่มีเนี่ยแม่นถือกันอยู่อันนั้นเนาะ
เออ
โดย
เออ
โดยก็สิ
โดยโดย
โดย
กันว่านั่นนั่นได้
ได้เนาะ
เออกันว่าบ่มีลูกมีหลาน
เฮาก็สิถามเนาะก็ มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่
โอ
โอ้ก็มีโทร้ศัพท์เนาะก็ลิ้นเฟซ
มีโทรศัพท์
โดย
ลิ้นหยังมีครบบ่
เออ
เดี๋ยวเราอยากคุยน้องเพื่อนเนี่ย
โอ้โดย
เออก็
การ
เฮาก็สิกระทะสิให้แจกเฟซโดยตรงเลยบ่
มีโทรศัพท์นะ อันนั้นแหละจังว่าดึกเที่ยงคืนตั้งเทื่อกับ
<laughs> โอ้
เที่ยงคืนได้ผู้ด
โดยโดยโดยี
สิบสองโมงผู้ดีอันนี้นี่
อืม นอนบ่หลับเดือจังใด
กับนอนบ่หลับ
โอ
แล้วก็เบิ่งอยู่ในหั่นแหละ
้ โดยโดยโดย
เบิ่งแล้วก็ว่าเมื่อยอยากนอนเนาะกับ
โดย
ก็นอนต่อ
อืม
มอดโทรศัพท์แล้วก็นอนโต
อืม
พอมี
โอ้
พอดี
โทรศัพท์เป็นเพื่อนเนาะ
เออพอมีโทรศัพท์เนี่ยเป็นเพื่อนก็เบิ่งซื่อๆเนี่ย
โดยโดย ส่วนใหญ่สิ สิเบิ่งหยังเบิ่งส่วนเบิ่ง
เบิ่งชวนได้นะเบิ่งบ่าวเตียงทองเพิ่นนี่แหละ
โอ
เบิ่งช่อง
เอ้อ
โดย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 
YouTube YouTube เนาะ
ยูทูบเนาะแบบเบิ่ง
เออบ่เบิ่ง
โดย
พวกยูทูบเบอร์เนาะ
อันนี้แหละ
โดยโดยโดย
เบิ่งยูทูบเบอร์
เบิ่งอันนี้แหละเออเพิ่นเบิ่งเพิ่นไปเจกผู้นั่นเจกผู้นี่แหละเนาะเบิ่ง
อืม
โดย
จ้าจ้า
ไปนี่แหละ
โอ้โดยโดย
อืมตามภาษาผู้เฒ่าได้คือว่า
<laughs>
<laughs> เบิ่งไป
คันสิหาเบิ่งแบบคือ
ลังเทื่อ
เบิ่ง
วัยรุ่นก็บ่แม่นเนาะ
กับเบิ่งร้องเบิ่งล่ำเบิ่งให้มันง่าย
โอ้
ให้มันให้
มันหายเหงา
ให้มัน
ให้
หนนะ
หายเหงาเนาะหายเครียดเนาะ
เหงาเนาะให้ม่วนเนาะให้ม่วนในใจเนาะ
เออให้ม่วนน้ำใจแล้วก็คันเฮาเบิ่งที่แล้วก็เฮาก็สว่างไปได้ใจหนนะ
โดยโดยโดย โอ้โดยโดย
โอ้โดยโดย
โดย
สว่างมุกสว่างใจ
ถ้ามี หมู่มาคุยก็สว่างคือกันเนาะ
ไปได้ เออคันมีหมู่มี
โดย
ยามเครียดยามเหงาเนาะ
เพื่อนมาคุยมาหยังก็คือสิ่งหายเหงาหนนะ
แมน
โดย
โดย
อันนี้ดีได้คำมารีบเขาไปนอนแล้วก็
สมอยเนาะ
สมอยได้เนาะ
โดย
เออ
อืม
คันคือนี่คันคือมีก็เพิ่นก็สิโทร
เฮาเลยมันโทษซะบัดนี้
เจ้า
มา
แมน
เจ้าเจ้า
โทษใจ
คุยกันเนาะ
แต่จักสิปรึกษาไผเนาะมันบ่มีคนที่ให้ปรึกษาเนาะ
บ่มีปรึกษา
โดย
โดยเฮาก็แจกเพิ่นแจกเฟซได้เนาะก็แจกโดยตรงเลยเนาะ
โดยให้แจกเลย
โดย
แจกเลย
อันนี้ก็เป็นเพชรขึ้นเนาะ
เฟซเพิ่นเนาะ นี่เนาะ
แม่สี
แม่สี
แต่ภาษาไทยเนาะแม่สียะว่างเนาะ
โดย โดยแม่แล้วก็ย่าว่างแล้วก็สีเนาะ
โดย
แม่เนี่ยว่างแล้วก็สีเนาะแม่สีเนาะเพชรขึ้นเนาะกับ
โดย โดยโดย
โดย
สนใจกับโอ้ร่มกับเพื่อนได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยทักมาเป็นหมู่
เนาะกับเป็นเพื่อน
แล
เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นพูงกัน้เนาะขึ้นกับ
วทักเป็นหมู่เป็นเพื่อนไปนี่แหละบ่ได้ว่านั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
เอาหมู่เอาเพื่อนนี่แหละพอได้เพื่อนคุย
แม่แล้วก็ยะว่างแล้วก็สีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ
โดย
พอได้คุยเพราะว่าบ่เหงา
เฟซบุ๊ก ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะ
โดย
อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวแหละมันเหงามันง่วงมันเหงาเด็
โดย
พอได้แต่โทรศัพท์นี่แหละเปิด
โด
โดย
ยโดยโดยโดย
แหละมันมันก็เปิดก็เปิดเบิ่งอันนั้นแหละมันบ่มีเพื่อนคุย
เจ้า
โดย
โดยคันมีก็คือสิดีกว่านี้เนาะ
<laughs>
แม่นคัน
เพิ่
เออกัน
มีก็คือ
นก็อยาก
ว่ามี
สิดีเนาะ
มีเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อนคุยแบบ
ก็สิอันนั้น เออ
บางทีก็มีคนเข้าใจเขายังก็คุยกันไปปรึกษา
แมน
โดย
กันได้เนาะเฮาก็อายุก็หลายเติบแล้วเนาะเฮาก็สิได้แบบ
แมน หลายเติบเลยมันก็พอได้มี
โอเคเนาะ
พอได้เพื่อน
เพื่อน
พี่น้องเขาก็ได้
คุย
คุยเพื่อนหยังกะ
แจกเฟซเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ก็แจกเลย
ก็แจกให้เรียบร้อยใครสนใจอยาก
นี่ก็
เอาลงแล้ว
มาปรึก
มีว่า
ไปแม่นะ
มาโอ้ร่มกับเพื่อนก็โอ้ร่มได้เนาะเพื่อนก็
เงินอยู่
เลย
ยินดีต้อนรับที่โอ้ร่มเป็นเพื่อนเป็นพุงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ หับเป็นเพื่อนเป็นอันนั้นกันนั่นแล
เพราะว่าเพื่อ้นก็เหงา
วพอได้ บอกหายเงาว่าสั้นซะ
โดย
อันนี้มีลูกแต่ลานเขาเราโอ้ล่มบ่เป็น
อืม แม่นแม่นแม่น
แม่น
คำมาเลยรีบเข้าไปนอนแต่ก็แล้วหนนะ
สิปรึกษาลูกหลานเขาก็เพิ่นก็บ่เข้าใจเขาดอกเนาะเพราะ
เนาะ
เอออืม
ว่า
โดย
เรื่องลูกหลานเพิ่นก็บ่อยากรับฟังดอก่เพิ่นก็ยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
บ เพิ่นก็บ่อันนั้นเออ เพิ่นก็บ่เข้าใจน้ำเฮาหั้นนะ
โดย
แม่นภาษา
โดย
เพิ่นก็บ่เศร้า
วัยรุ่นของเพิ่นเนี่ยเนาะ
เออเพิ่นก็บ่เข้า
โดย
จังได้ทีมงานเฮา
บ่เข้าใจ
ก็ได้โอ้ได้ร่ม
ก็
เออ
กับเพิ่นก็หลายเติบแล้วเนาะกับป้า
แม่น
โดย
เพิ่นก็เฮาก็สิได้แบบว่า
แม่น
โดย
นั่นแหล้วก็
ได้ร่ำได้ลาเนาะก็สิได้เอาอันรางวัลให้เพิ่นพอได้ซื้อวัดเติมเงินรอรับ
<laughs>
ไว้ลมกับเพื่อนหูเนาะ
อัน เพชรกับเพื่อนผูงเนาะเพราะว่าเพื่อน
โดย
โดย
ที่เพื่อนผูงสิโทรมาร่มเพิ่นได้บ่แรงนี่พอเฮาสิเอาออกอากาศได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย ตอนนี้ก็
เนาะ
โดย พอน้องพอหน้าก็ได้โอ้
กะ
เออ
ลมกับอ่าป้าเพิ่นแล้ว
โดย
แม่น
เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แมน
ก็คงสิเข้าอกเข้าใจกันน่ะเนาะก็สิมีน้ำ
แมน
โดย
จิตน้ำใจให้เพิ่นละเล็กละน้อยเนาะ
อยากไล่เพื่อนคุยเพื่อน
โดยพ่อได้เพื่อนคุย
โดย
คุย
ขึ้นเนาะ
อ่าป้าโดย
เฮาก็ ให้ขึ้นพ่อได้ซื้อวัดเติมเงินได้
โดย
แม่น
โอ้ลมกับเพื่อนผูงเนาะ
อืม โดย
กะ
โดย
สาธุขอมกขอบใจได้
สิได้
โดยโดยโดย
หลายให้สุขให้มาน
โดย
โดย
ร่ำรวยเด้อ
โดย
โดย
เงินได้นองทองได้มาเด้ออ้าว
จังใดก็ โดย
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 จังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
กะเป็นกำลังใจให้เนาะจะได้มีเพื่อนมี
โดยโดย
โดย
ผูงมาลมโอ้ลมปรึกษากันเนาะ
แมน
แม่น
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิ
เฮา
ก็ให้ทาง
ลำลาเลยเนาะ
เฮาก็สิล่ำลาขึ้นเนาะ
เพิ่นก็ดีขึ้น
โดย
โดย
สบายดี
กะ
สบายด
บายด
ก็สบายดี สีบายดี
สบายดีอ่ะบ๊ายบาย
<laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี สาวาสก็คือสิเข้าใจแล้วเนาะว่า ป้าเพิ่นเปิดหาคู่คุยเนาะหมู่คุยเพื่อนพุงอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจอยากโอ้อยากล้มกับเพิ่นเนาะปรึกษาหารือกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกา หาคนกันแบบมาล้มมาปรึกษาแบบเพิ่นกะเงาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่คนเดียว อยู่กับหลานกับหลานเป็นคำผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กก็ได้โอ้ได้ล้มกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกะเงาได้ อยู่ผู้เดียวก็พอมีเพื่อนมีพุงเนาะผู้ใดสนใจอยากโอ้อยากล้มกับเพิ่นก็ติดต่อมาได้ เพชรเพิ่นก็ซื้อแม่สียะวางเนาะพ่อแม่เนาะสีแม่สียะวาง กับพ่อแม่พี่น้องก็โอ้ร่มกับเพิ่นได้เลยพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าสิมาเด่นว่าหัวน้ำเพิ่นกะ เพิ่นก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเลยกะอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะ เพิ่นกะ เปิดใจหาคนคุยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเกาพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นกะอายุหลายแล้วเพิ่นกะแบบ อยู่แต่บ้านแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะ อยากมีคนโอ้คนลมมีเพื่อนมีผูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสาวาสกะว่าได้มีอย่างไรสาวาสกะสิได้ร่ำลากับก่อนสิร่ำลาสาวาสกะได้ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสเนาะว่าสุขุสุขคน ขอให้ เอฟ ซี สาวาสอยู่ดีมีแห้ง ขอให้ มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะกะสาสาวาสว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสาวาสก็สิได้ร่ำได้ลาสิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี